การตัดเล็บนะคะ หนูพยายามตัดตรง ห้ามตัดตามรูปโค้งของเล็บ แค่นี้ หนูดูผ่านพี่เอื้อมทางไหนอะลูก
เออเปิดใน YouTube
แล้วก็ส่วนมุมนี้อะค่ะ ตรงนี้มันเป็นหนังแข็งๆ หนูจะต้องตัดออก เพราะถ้าหนูไม่ตัดออกเวลามันโดนเบียดจากนิ้วชี้เข้าหากันเนี่ย มันจะทำให้หนูเจ็บ หนูต้องคอยตัดหนังอย่างนี้ หนังอันนี้เกิดจากการผ่านการอักเสบมา หนูเคยอักเสบไหมข้างเนี้ย
เคยครับ
อืม
ตอนถอดเล็บเนี่ย
อือฮึ เพราะว่าถ้าเกิด เอ่อ ผ่านการอักเสบมันเป็นหนังแข็ง หนูจะต้องแบบตัด ตัดหนังส่วนเกินนี้ออก ถ้าไม่มันจะแข็งอยู่อย่างเงี้ย มันจะทำให้เรากลายเป็นหนังที่เจ็บได้ ดีไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวดูตำแหน่งก่อน ข้างนี้หนูถอดหมดหรือถอดครึ่งคะ
อืมหมดเลยครับ
อันนี้หนูเพิ่งงัดมาเหรอลูก
ครับ
อ๋อ หนูงัดไว้แล้ว อืม แต่เล็บนะคะ ถ้าเราตัดด้านหน้าเล็บยาวด้านหน้านะ แต่ถ้าเกิดหนูตัดด้านข้างเล็บก็จะยาวจากด้านข้างออกมา หนูจะต้องมีวินัยในการกั้นสำลีนะ เลี้ยงเล็บให้มันยาวออกมาแล้วตัดตรง หนูถึงหาย
กินข้าว
โอเค ลึกอยู่นะลูก หนึ่ง สอง สามนะ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ อ่ะ ออกแล้วลูก อือหือ ใหญ่มากเลยอ่ะ หืม สั่นหัวเลย หนูดู ไม่น่าเชื่อ โล่งไหมหรอก กดอย่างงี้
กดก่อนนะ
โล่งไหม
ไม่เจ็บตรงนี้
อ่าฮะ